มามามา นี่ อ่ะ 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 ขนม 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 อ่ะ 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 โอ้ย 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 แต่สั่งเถอะเด้ ลาไปไสคือบ่มาหาพ่อจักเทื่อเดี๋ยวนี้ ฮะ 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 โอ้ย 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 หันหน้ามาทางพี้แน่ น่ะ โอ้ย บ่มาหาพ่อจักเทื่อ พี้เด้อ น้ำอยู่เทิงพี้เด้อ แซ่บบ่ลูก ฮะ แซ่บบ่ บ่อิ่มไปเอาเด้อ พ่อวางไว้ให้หั่น ยินบ่ อยู่หม่องเคยกินนั่นล่ะ สิแม่นมากินอยู่ฮกแท้เด้ โอ้ย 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 เห็นปวดชัง เห็นปวดชังแฮง ว้าย ไปเอาน้ำ รถแล่นหนีจากพ่อ โอ้ย มา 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 พ่อไปเอาน้ำมาให้ยังวะ ไปดีอีหยังอยู่พุ้นนะ มาเด้อ มา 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 นี่ นี่ กินน้ำนำพร้อมนี่ มา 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 นี่ พ่อเอาน้ำให้กินนี่ ว้าย บัด โอ้ย <laughs> ความทิ่มซ้ำ เหยียบความทิ่มซ้ำ โอ้ย นี่เจแม่นเด้ ฮะ ผมไปเบิ่งน้ำหม่องเอาให้กินครับ มีแต่มดแดง มดแดงหยาดกินของเพิ่น ขย้อนเพิ่นมาแต่เช้าแต่เดิก อ่ะ โอ้ย กิน กิน กินให้อิ่ม เหยียบความถิ่มเบิด เออ พอได้กินอยู่ดอก เดี๋ยวพ่อมาให้ใหม่ น้ำพ่อเป่งไว้นี่ลูก น้ำต่อที่จริงน้ำบ่อึดได้ครับ แต่ว่าเพิ่นหั่นเลือกกินหรือแม่นแนวใด กินนม กินนมบัดนี้ เออ เอาไปเรียกกินน้ำหัน เอา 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 เลี่ยมกินมุนน้ำเหีย กินไปโลดตามธรรมชาติโลดลูก เฮ้ย พูด เฮิงจังมาหาพ่อ เบิ่ง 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 พอบายนี่เนาะ จึ๊บ แน่ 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 เอาสันพ่อบ่วนเด้อ เอา เอา เอาสัน เอา เอา อันนี้ขนมนี่ เอา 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 ขนม นม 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 อันนี้เด้อ นม นม นมพ่อเอาไว้นี่เด้อ อยากกินเด้อ ยินบ่ เบิ่งพ่อบายแหน่ลูก จุ จุ โอ้ย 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 เฮิงจังมาได้แน่ๆ โอ้ย เต็มพอหักแต่บ่หนาวบ่ลูก เต็มพอสั่งเลยนะ เต็มพอช่าง จุมบุ อยู่คนนี้ จุมบุ ครับพี่น้อง เหลือตัวเดียวนี่แหละครับ ที่เหลือไปมีครอบมีครัวหรือไปทางใดแล้ว บ่เห็นมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เลยเนาะ บ่เห็นมาเยี่ยมพ่อใหญ่เลย มื้อหนึ่งก็เห็นงูก็ถ่วงงูได้ครับจ๊อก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  อยากให้พ่อมา พ่อก็มาไล่งูหนี ไปหาเด่นเด้อลูกเด้อบัดนี้เด้อไปไป หาเด่นเด้อ เจ้ามันมาเล่นหกเด้ลูกเอ้ย หกหกน่ะเนาะมันจังอำพรางตัวได้มันจังหนีท่านนี่ยังมา ที่ไปใส่บาตรเนี่ย กินบกบกอีกบ่ ฮะ โอ้ยกินน้ำอีกแล้วครับ อันนี้อ่ะ นี่อยู่ในถ้วยนี่มีอยู่เออนั่นแล้วไปเด้มกินอย่างหัน